คน โอ้ คนเป็นอัน คนดันยางบ่ได้ที่นี่ นั่นนั่นนั่น
ไป น้อยโอเว่น น้ำแข็งเด้อนี่
เออ รองเท้า รองเท้าคู่นี่ไหม จับดีดีวะ เห็นไหม จับพื้นไหม
พวกหมากลัด เป็นจั่งใด รองเท้าจับดีบ่
เออ นี่ต้องซื้อแบบนี้
เอาก็มีอยู่เด้ บ่ได้เอามา มันของมันหลาย
คือบ่เอามา อู้
ของหลาย โอ้ย ต้องดึงเงิน
เรียกแล้ว เรียกแล้วมันแก้วน้ำมาไปเลยเด้อ ไปเด้อ ตุ่มมาก
ต้องดึงไม้ไว้ไหม <laughs> ย่านมื่น ข้างในมันก็น้ำแข็ง
จะขึ้นไปยังไง
ย่างซื่อๆ นี่แหล้ว ขึ้นไปแล้วเราก็ลงไปทางรถนะ ขึ้นไปทางสะพานว่าซั่น จะได้ชมวิว <laughs> แต่ว่าส่ำนี้ก็เมื่อยแล้วเด้ นู้นขึ้นไปนู่น โอ้ย ระวังเด้อ ล้มปากขาบบ่อน คุ้มค่าเด้อนี่ เขาโรงพยาบาลพุ้นเด้
แขนกระดังกึดหมองเขาหมองที่เก็บ ดังพุดมาลงมันขวดนี่แท่น
พุ้นน่ะ ขึ้นไปอีกพุ้น
Pause?
Pause.
Darf sie nicht kalt werden, dann willst du nicht weiterlaufen. Weitergehen, das ist warm.
Guck mal, sie kommen auch hoch.
Ja.
Du vorsichtig. มันมื่นอยู่เด้อ เห็นว่าก็ได้ บ่ได้ โอ้ย นั่นนั่นว่า <laughs> โอ้ย โอ้ย น้องงอก็เลยสิฟาดพื้นได้นี่ เอ้า เขาก็ว่าเฮาระวังเด้
คุณบันไดแห่งมื่นค่ะก่อน บันไดเหล็ก
เห็นบ่ บางคนเขาเอาอันโซ่น่ะ เขามีโซ่แบบใส่รองเท้าน่ะ สำหรับเดินหิมะ สะพอประเทศเป็นหลุมเป็นหลุมไป บนเฮาย่างด้วยนี่ นี่เห็นบ่ Vorsicht du โอ้ ข่อยเมื่อย มื้อแลงติ ฮอดโรงแรมนี่ ไปกลับไปฮอดโรงแรมนี่ บ่ต้องไปทางอื่นดอก ไปนอนซะ
เดินจนผอมหมดแล้วเนี่ย
เดินผอมเลยว่ะ นี่เพิ่นเฮ็ดเป็นล็อกๆ ไว้จังซี่ นี่เห็นไหม นี่เฮ็ดเป็นร่องๆ เป็นหลุมๆ น่ะ เพิ่นให้ย่างได้น่ะ
ซ้ำออกกำลังกาย
โอ้ มันเป็นหลุมดอก เออ ได้อยู่ มันเป็นรู
เดินแล้ว
มันก็เลย มันเลยบ่มีหิมะเกาะ
ใส่น้ำหนักเยอะๆ ระวังมันส่ายนะ
โอเค
นั่นๆ เห็นไหม มันส่าย
ฮะ มันส่ายบ่
เออ มันเสียที่ของไทยมันนั่น
ทำไม
เอาจับนิ่งๆ แล้วก็ค่อยๆ เดินไง เพราะว่ามันดึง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 ไง สลิงไง
มันเด้งเนาะ เด้งก็ซ่างแล้ว จับเลยนี่แหละ โอ้ย
ต้องเดินระวังกระดูก โอ้ย ไม่ได้นะเนี่ย
โอ้ย วิน
Tragen die Seile.
Wo? Ach so, hier.
Na guck, da geht er nach unten.
สลิง
โอ้ย มันสิวิ่งหินไปหินไป
สลิงก่อนนั่น จองบันนะ
ไป ไป เดี๋ยวมันวิ่ง มัน
จองสะพานไว้
โอนเอ็นโอนเอ็น มันวิ่นละแล้ว มันนี่เป็นหยัง
เออ เอาเซาถ่ายก่อนซะ
ถ่ายเอาเนี่ย เนี่ย
เออ โอ้ นี่เขาเจ้าใส่ยึดแบบนี้
Hier, guck, unten ist eine Wand.
มึงเนี่ย สะพานลอย ใส่สลิงยึด ยามคนงะย่างกะ โอนเอ็น โอนเอ็น โอ้ ห้ามให้น็อตหลุดได้นี่ โอเค
Ja, ich muss auf Toilette hasten.
โอ้ย หมู่นี้บ่มีไม้จับเด้อ ระวัง Du, es riecht nach Waffel.
Riecht nach Pipi in der Hose, wenn du so weitermachst.
Ich schon.
Na, bei dir meine ich, bei mir nicht.
ถ่ายยังวะ
โอ้ย ตาย ข้อยเมื่อย โอ้ย จักกัน สูงบ่สูงส่ำใดแล้ว จับไม้ด้วย
ด้วย
ไม่ใช่ช่วยด้วย จับไม้ด้วย
จับไม้ด้วย
เจ๊เนา จับไม้ด้วยพะนะวะ <laughs> โอ้ย ดอกดูนั่น
ฮะ
อ๋อ สวย โอ้ย ถือกินขนมแหม
Siehst du, da unten war Wind geschützt, hier oben wird kalt jetzt der Wind.
Ja.
Mach die Jacke zu.
Ist das Restaurant?
Hast du gehört? Mach die Jacke zu.
Jetzt nicht.
เจ๊
อะไร
เจ๊
โอ้ย ระวังเด้อนี่ ตกลงไปในนี่เด้อ ไปเข้าห้องน้ำ ไปพักก่อนแล้วก็เข้าห้องน้ำนั่นไง ที่พักนะ อีหยังก่อนล่ะ นั่งดื่มนั่งอะไรได้ เขาเอิ้นหยังฮะ จุดพักกลางทางเหรอ ระวังเด้อเนี่ย ไม่มีที่จับนะ ย่างไกลๆ นะ ดอก ไปยืนนี่หยังไกลแท้ ถ้าไปยืนไกลหลาย โอ้ยพี่ โอ้ย ตกลงไปหั่นซอยกันบ่ทันเด่น
นั่นเดี๋ยวเราก็ไปข้างงาน
ลงก่อน ข้างหาใหม่
ดวงดีเจ้าดอกเทวดาซอยผู้ซอยผู้ซอย
บืดลงไปว่าติ เขางามพอดีว่ะ ข้าอยู่งาม โอเค โอ้ย Wir haben geschafft. ไอ้ดอก ดอกระวังด้วยนี่ เป็นน้ำแข็ง เอ๊ะ จะไปทางไหนดีวะ ดอก มันเป็นน้ำแข็ง เราต้องหาทางมา โอ้ย ทั้งผจญภัย ทั้งเสี่ยงใหม่ เฮ้ย ผจญภัย อ่ะ ไปพักก่อน ถึงที่อิหยังเกาะ จุดพักกลางทางแล้ว ไปหาของน้ำ กินดื่มอะไรสักหน่อยแล้วค่อยไปต่อ โอเคค่ะ บ่มื่นดอก ถือมาเรื่อยๆ นะ มันไม่ลื่นหรอก พู้นน่ะโรงแรม
อ้าว
นำทางสิมันจังบ่มี ไอ้ทางที่ละลายแล้วนี่มันจังบ่มี หิวข้าวบ่ บ่หิว เอาเว้าก็ได้ที่อยากเห็นว่าถือกล้องก็เว้าได้อยู่ ต้องใส่ภาษาใบ้ เห็นไหมโรงแรมสวย
อัน นิกอุ้งอ่ะ
Nicht Hunger kein Hunger ไข่โอ้สระไอสระไอข้อควายแล้วก็นอหนูอ่านดูไข่
ไข่
ไข่
ไข่ ไข่
Kein Hunger
ไข่อุ้งอ่ะ
เขาบอกว่านี่ Hunger เขาบอกว่านี่ kein Hunger
ไข่อุ้งอ่ะ
บ่แม่นอุ้งอ่ะ
ฮะ
พ่อนกฮูก Hunger
หุ่งอ่ะ ไข่หุ่งอ่ะ
Kein Hunger เขาบ่ได้ว่า nicht Hunger เด้อมันก็จะลงไปไหนเขาคือสิบ่ได้ลงไปทางนั้นดอกคือมาบัดนี้ Dankeschön. ไป เอาย่างไปเรื่อยๆ ไปขึ้นมาทางหนึ่ง ลงทางหนึ่ง ไปหารถ ฮะปาบานเข้าไปขี่ลิฟต์กระเช้าลงข้างล่าง
Ticket เนี่ย มันเขาจะมาเหรอคุณชั่วโมง
ปิดแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
ค่อยไปเราต้องนั่งนิ่ง
เออเฮาก็ถ่ารอบต่อไป
Die Rothaarige, wo du gesagt hast, das war die Biathlon hier, die.
War wirklich?
Nee, das war so nicht.
War nicht, ne?
Hatte ich auch den ersten Gedanken, hatte ich auch, wo sie aus dem Auto ausgestiegen ist.
Wie heißt sie?
Ich komme nicht auf den Namen jetzt.
Ah, ich kenne, ich überlege auch ganze Zeit, aber
Ich komme nicht auf den Namen. Ich überlege jetzt auch. Wenn du es vielleicht richtig siehst, dann fällt dir vielleicht ein.
เอ้ารถมามาแล้ว Kutsche. ม้ามาแล้ว
Also macht ja keinen Spaß, er fährt ja mit Rädern. Im Schnee, richtig im Schnee macht das Spaß.
Mit Rädern.
Haben wir Katrin und Christel gemacht und alles.
Ja, wa?
Lore war bei.
โอเค
Ist auch schon wenig Schnee.
ไปแล้ว หนาว หนาวดู
เจ๊เจ้า
ถ้า warm nicht warm heiß โอ้ย kalt หนาว หนาว
Horn!
อย่าฮ้อน ใบเดียวฮ้อน ใบเมียหนาว อ้าวลงมาถึงข้างล่างแล้วค่ะ โอ้ย ขึ้นไปคุ้มค่ามาก ทั้งเมื่อยทั้งมวลสูดอากาศบริสุทธิ์ไปย่างไปหารถได้ป่ะเนี่ยไปที่อื่นต่อ
Jetzt hier. Oder Wetterbericht hier, sagt hier morgen.
โอ้ยบ่มีแดดเนาะ มันก็เลยอั่นเดี๋ยวบ่เห็นเบิด มันเป็นหมอกไหนล่ะรถเรานะโอ้เฮาตั้งยางออกไปอีกพูนตัวนี้จังสิแม่นนั่นหมองรถเฮาน่ะ Ach so, müssen wir doch weiter laufen, ne, doch. Na, da raus. Zum Auto.
Ja.
Okay.
Oder willst du hier Kaffee trinken oder was?